อีกหนึ่งผู้บริหารหนุ่มรูปหล่อนะครับที่ผลักดันแนวคิด Green Community Mall ผ่านการใช้พลังงานสะอาด การจัดการต้นทุนที่เปิดเผยได้มี transparency แล้วก็ตอบโจทย์ อี เอส จี เดี๋ยวลองดูว่าตอบครบทุกข้อไหมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ social responsibility สวัสดีคุณกวินครับ เชิญนั่งครับ ปกติผมไม่ค่อยชอบสัมภาษณ์คนที่หล่อกว่าผมแบบชัดเจนขนาดนี้ <laughs> แต่วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ เมื่อกี้ที่เกริ่นไปผมผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจะทำ community ก็ต้องเป็น Green Community Mall
ใช่ครับ
ฮะ งั้นให้คุณกวินฉายภาพไปเราก่อนเลย การจะเป็น Green Community Mall มันต้องมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกรุงเทพธุรกิจนะครับ แล้วก็ทางเฟรเซอร์ด้วยสำหรับงานเรื่อง sustainability ซึ่งในมุมของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อาลัยเองเนี่ยเราเป็นผู้ลงทุนในอสังหาเชิง Community นะครับ ก็คือเราบริหาร Community Mall หรือพื้นที่ Mixed Use ที่เป็นสเกลไซส์เล็กถึงไซส์กลางเนี่ยเน้นบริหารโครงการในชุมชนเนี่ยอยู่ทั้งหมด สิบแปด แห่งในกรุงเทพแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับ Community เนี่ยผมว่าด้วยชื่อเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงชุมชนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องเซิร์ฟคนในชุมชน ทั้งในแง่ที่เขาจะมาใช้เวลาของเขาในพื้นที่ของเรานะครับ ไม่ว่าจะมาช้อปปิ้งมาทานอาหารมาใช้บริการต่างๆนะครับ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องให้พื้นที่ให้เขาผ่อนคลายด้วย
ครับ
ครับเพราะทุกวันนี้อสังหา Community Mall มันไม่ใช่แค่พื้นที่ที่ต้องมาใช้จ่ายอย่างเดียว แต่ว่าถ้าอยากมาพักผ่อน
อืม
อยากมานั่ง hang out chill ๆเนี่ยก็ต้องทำได้ด้วย
ครับ
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนด้วย เพราะเราไม่ได้มีหน้าที่แค่บริการลูกค้าของเรานะครับ
อืม
แต่ว่าเราอยากส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี พ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำธุรกิจอยู่ในชุมชนนั้น เราจะช่วยเขาอย่างไรให้เขาสามารถทำธุรกิจประสบความสำเร็จ สร้างธุรกิจใหม่ๆ ให้มันเติบโตได้ดีนะครับ ก็เป็นอีกโจทย์ที่เราก็ทำงานใกล้ชิดกับผู้เช่าต่างๆของเราที่เป็นผู้ประกอบการเพื่อให้เขาค้าขายได้อย่างยั่งยืนละกันในในระยะยาวนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งมันมันมันก็ค่อนข้างจะยากนะ มันต้อง balance เรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับอ่าอัตราเช่าให้อยู่ว่าอย่างน้อย เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ occupancy rate ถูกไหมครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ rental yield ต่างๆ ว่าปีหนึ่งต้องเก็บอย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรไง เพราะไม่อย่างนั้นสุดท้ายเราก็บริหารจัดการไม่ได้ แล้วมันสุดท้ายมันจะมันจะยั่งยืนไหมครับ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถจ่ายไหว โดยโดยเฉพาะในกรณีที่ธุรกิจเขามันอาจจะไปไม่ได้ดี
ครับก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่า sustainability คือเราทำอย่างไรให้พื้นที่โครงการของเรามันอยู่ได้ระยะยาว
อืม
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยหรือหลักเกณฑ์หนึ่งที่เรามองตลอดก็คือเรื่อง สาม พี People Planet Profit นะครับทั้ง สาม ส่วนนี้มันต้องมาด้วยกัน
ครับ
ก็ทุกๆ ครั้งเราเข้าลงทุนในโครงการใหม่ๆ เราก็คงมองโอกาสถึงเรื่อง people ก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้คือเรื่องของชุมชน ทั้งในมุมของลูกค้าที่จะมาใช้บริการในมุมของผู้ประกอบการในชุมชนที่จะมาสร้างธุรกิจตรงนี้ได้นะครับ มุม planet ก็คือเรื่องของ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมนะครับว่าเราจะมีโอกาสทำอย่างไรให้โครงการของเราเนี่ยใช้พลังงานให้น้อยที่สุด
อืม
นะครับหรือว่าช่วยในทิศทางเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ คนในย่านนั้นนะครับเพิ่มเพิ่มต้นไม้เพิ่มที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่มีประโยชน์นะครับส่วนในมุม
อืม
profit ก็คือทำสองอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องดีกับเราด้วยดีกับผู้เช่าเราด้วยต้องทำให้ผู้เช่าขายดีกว่าเดิม
ครับ
เราก็ต้องมีผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับก็เป็นสามอย่างที่เราคงมองว่ามันก็ต้องมาด้วยกันเพื่อให้อะไรที่มันจะ
ครับ ฮะ
sustain ได้ระยะยาวจริงๆ
ครับเพราะถ้าว่าผู้เช่าขายไม่ดีเขาก็ไม่เช่าเราต่อเราก็เจ๊ง
นะครับ เราก็ไม่ดีด้วยครับ
ครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามแรก <laughs> Green Community Mall นะครับที่จะทำให้มี occupancy rate ดีๆเนี่ยมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง เออ
นะครับก็ต้องประกอบด้วย ผู้เช่าที่ดีนะครับ <laughs> แน่นอน
ครับ
ประกอบด้วยเรื่องของ พื้นที่ที่น่าสนใจนะพื้นที่สีเขียวพื้นที่ที่คนอยากมาใช้เวลาเยอะๆ
ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ การ engage กับ community หรือชุมชนละกันเพราะเราไม่ได้แค่มีแค่พื้นที่แต่เราต้องมีการจัดกิจกรรมจัดโปรแกรมให้คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยอยากเข้ามาใช้
ครับ
อยากเข้ามามีส่วนร่วมร่วมกันนะครับในมุมของของโซเชียลด้วยเหมือนกัน
ครับมีมีเกณฑ์การคัดเลือกไหมครับที่คุณกวินคัดเลือกว่าเนี่ยเราจะ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประเภทนี้หรือแม้แต่เลือกลงทุนใน Community Mall ในโซนนี้พื้นที่ตรงนี้ด้วยเกณฑ์อะไรหนึ่งสองสามสี่ มีมีไหม ถ้าจะเลือกสักที่หนึ่งครับ
มีครับผมผมคิดว่าเราเราเป็นธุรกิจอสังหาเพราะฉะนั้นเราคงหนีไม่พ้นดูเรื่อง location
Location ครับอืม
อย่างแรกเลยนะครับแล้วก็ถัดจาก location เนี่ยเราก็ดูเรื่อง asset คือชิ้นนั้นว่ามันเป็นอย่างไร การทำ community mall เนี่ยเราต้อง มั่นใจว่าเราอยู่ในที่ที่คนเข้ามาใช้บริการได้สะดวกทุกวันเขาเข้ามาแล้วเขาจอดรถสะดวกเขาเข้ามาแล้วเขาเข้าใจไม่งง
อืม
เดินละรู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนโดยที่อาจจะไม่ต้องเคยมามาก่อน
ครับ
แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็ดูเรื่องของผู้เช่าเพราะเป็นผู้เช่าที่ มีแบรนด์หรือถึงแม้จะไม่ได้มีแบรนด์แต่ว่าเขามีสินค้าที่แตกต่างนะครับมี
อืม
โอกาสในการขยายธุรกิจที่ดีนะครับก็เป็นสาม dimension ที่สำคัญนะครับรวมถึงเรื่องของแน่นอนเรื่องของการเงินแล้วก็สุดท้ายเรื่องของโอกาสในการปรับปรุง
อืม
community นั้นๆไม่ว่าจะเป็นเชิง อี เอส จี นะครับหรือว่าเป็นเชิงการปรับปรุง renovate พื้นที่เพื่อสร้างประสบการณ์ที่มันยิ่งดีขึ้นไปอีกสำหรับลูกค้าเราในทำเลนั้นๆ
ครับสมมติว่าเลือกแล้ว ฮะเลือกเสร็จปุ๊บต้องปรับปรุงพื้นที่นี้ต้องมีการวางแล้วไหมครับว่าพื้นที่นี้จะต้องมีโซนพื้นที่สีเขียวกี่เปอร์เซ็นต์ต่อต้องมีการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เท่าไหร่อะไรไงเดี๋ยวนี้ต้องวางแผนละเอียดขนาดนั้นเลยไหมครับ
ใช่ครับ ผมว่าก่อนเราเข้าลงทุนแต่ละที่ก็คงมองละเอียดละหนึ่งเลยก็คือเรื่องของพื้นที่สีเขียว
อืม
จุดมุ่งหมายหนึ่งของเราก็คือเราทำ Community Mall ที่เป็นพื้นที่ outdoor เราต้องการเป็นเหมือนกับ Pocket Park ให้กับทุกๆคนในย่านนั้น
อืม
ก็คือให้เขามาใช้บริการได้เป็นพื้นที่สาธารณะ รู้สึกร่มรื่น มา hang out ได้ตลอดเวลาจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์
ครับ
นะครับก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคงมองว่าเราจะมีโอกาส convert พื้นที่ไหนในศูนย์ของเราในโครงการที่เราเข้าไป take ไปลงทุนเนี่ยเพื่อให้เป็นพื้นที่ Public Space อย่างนี้ได้บ้าง
ครับ
นะครับ อีกจุดก็คือเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของ อี เอส จี ละกัน ซึ่งช่วงหลังๆ เราก็ลงทุนเยอะมากๆนะครับ เรื่องของ Solar Roof ปัจจุบันก็มีครบทุกสาขานะครับแล้วก็พยายามตอนนี้พยายามหาพื้นที่ไม่ว่าเป็นที่จอดรถมุมอับอะไรก็พยายามหาที่ที่ติดได้นะครับ
อืม
เพราะเป็นหนึ่งสิ่งที่ไม่ใช่แค่ดีกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ว่าก็ดีกับผลตอบแทนของเราด้วยนะครับ
ครับ อืม
ลดค่าใช้จ่ายเรื่องของพลังงาน
ครับ
เรื่องอื่นๆก็คือมองตลอดด้วยธุรกิจอสังหาโดยหลักเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักแล้วก็ จุดที่จะ เป็นปล่อยคาร์บอนหลักของเราก็คือเรื่องของการใช้พลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลดการใช้พลังงานของเราได้อย่างไร
อืม
โดยการก่อสร้างในการบริหารในการใช้ไฟใช้น้ำใช้แก๊สทุกๆวันนะครับก็เป็นจุดที่ เมื่อไหร่เราเห็นโอกาสเนี่ยเราก็พร้อมที่จะลงทุนเพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นในจุดนั้นๆด้วย
ครับอันนี้เพิ่งตัว E เองนะ <laughs> ครับผมอ่ะคราวนี้ไป S กับ G หน่อย
ได้ครับก็ก็มุมมุม
ฮะ
S Social นะครับก็เป็นอีกจุดที่สำคัญ เพราะเราเป็น Community Mall นะครับเราต้อง
ครับ
serve community นะเพราะฉะนั้น pillar หนึ่งของเราก็คือการ engage กับสังคมโดยโดยรอบโดยการผ่านการจัดกิจกรรมทำอะไรให้มีกิจกรรมสังคมร่วมกันนะครับตั้งแต่การประกวด การจัดตลาดที่ให้คนที่ทำธุรกิจแถวนั้นเนี่ยสามารถมาขายของได้นะครับหรือ
ฟรี
ฟรี
อ่าครับ
ใช่ครับอันนี้มีจัดเรื่อยๆทุกๆที่
ครับครับ
นะครับถึงจะมีจัดงานทำบุญด้วยนะครับก็อาจจะเป็น
อืม
S ในอีกอีก dimension หนึ่งนะครับที่ที่เรามีจัดอยู่ตลอดเวลา ส่วน S อีกปัจจัยหนึ่งก็ที่เรียนก็คือเราจะ support พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นจุดที่เราก็ มี มีอีเวนต์พิเศษเพื่อให้เขามาออกการขายเป็นตลาดนะครับอย่างที่ว่าหรือว่าหรือว่าผู้ประกอบการที่เป็นผู้เช่าเนี่ยก็คือเราจะ support เขาให้เติบโตได้อย่างไร ไม่ใช่แค่เรื่องของเชิงการขาย แต่ว่าในเชิง Marketing นะครับเรามา integrate กับ Loyalty Program ของเราได้ไหม เราแชร์ข้อมูลอะไรกันได้บ้าง เพื่อให้
ครับ
ผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยเขา ขายได้อย่างมี standard มากขึ้น แล้วก็เพิ่มยอดขายของเขาให้มัน sustain ได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นเป็นอีกจุดที่สำคัญนะครับแล้วก็pillar
ครับ
สุดท้ายเรื่อง G ก็ governance นะครับก็ ของเราเองเนี่ยเราก็เป็นกอง REIT เพราะฉะนั้นเราก็มีผู้ถือหน่วยที่เป็นสาธารณะมากมายนะครับอยู่ในตลาด governance เนี่ยสำคัญด้วยการที่เราก็แน่นอนเมื่อเราบริหารเงินประชาชนโดยกว้างเนี่ยผมว่าเราก็คงต้องตั้งใจเรื่องของความโปร่งใสนะครับความ accountability ของการบริหารว่าเราทำอะไรบ้าง ทั้งในมุมการเงินแต่ว่ามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ ท่านได้เรียนมาก่อนก็คือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเชิง sustainability ด้วยว่าเราทำอะไรบ้าง
อ่า ครับ
เราให้ความสำคัญกับจุดไหนบ้าง
เพราะเอาเงินคุณมาลงทุน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตรวจสอบได้
ใช่ครับ ก็ต้องตรวจสอบได้
อืม
ไม่ว่าเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องเรื่อง sustain นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นครบมั่นใจ
ครับ
สาม ตัวนี้ อี เอส จี
ครับ
ที่ Ally REIT ทำอยู่
ครับ
ครับ ทีนี้อยากให้ยกตัวอย่างเมื่อกี้บอกมีประมาณ สิบแปด community แล้วใช่ไหมครับ ยกตัวอย่าง community ที่เรียกว่าเป็นโมเดลที่ successful ที่สุดเลยที่ทำมาแล้วรู้สึกว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นเหมือน sandbox หรือเป็นโมเดลให้กับ community mall อื่นๆอ่าอสังหาริมทรัพย์อื่นๆที่พัฒนาต่อ คุณกวินอยากเลือก จุดไหน location ไหนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อธิบายนิดนึงครับเนี่ยมันตอบ อี เอส จี สาม ข้อที่พูดไปยังไงครับ
ได้ครับ ก็จริงๆ เรามีหลายโมเดลมากนะครับแต่เอาโมเดลที่สเกลใหญ่อาจจะมีคนรู้จักเยอะหน่อยคือ
ครับ
The Crystal ที่เอกมัยรามอินทรา นะครับเส้นเลียบด่วน
อ๋ออันนั้นก็อยู่มานานแล้วนะ
ก็อยู่มานานแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นห้างที่เกือบเกือบยี่สิบ ปีละ แต่ว่าแน่นอนเรื่องของการเป็นห้างที่จับกลุ่มพรีเมียมในเส้นเลียบด่วนเนี่ยก็มี offering ที่ครบในเชิงร้านอาหาร เชิงผู้เช่าอื่นๆนะครับ แต่ว่าในมุม อี เอส จี ที่เราตั้งใจทำมาโดยตลอดเลยก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ Solar Roof นะครับก็ปัจจุบันที่นั่นเนี่ย เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ พลังงานเนี่ยก็มาจากโซลาร์หมดแล้วนะครับก็เป็นจุดสำคัญที่เรา
ครับ
ตั้งใจชูโรงแล้วก็ช่วยเราในการลดต้นทุนด้วยนะครับ อีกจุดที่เราทำมาโดยตลอดก็คือเรื่องของ Recycle นะครับก็อีกมิติหนึ่งนอกจากเรื่องพลังงานแล้วคือเรื่องขยะ
อืม
เพราะว่าการเป็นพื้นที่ retail เนี่ยขยะเยอะมาก
ครับ
คนที่มาใช้บริการก็จะมีหลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็การรีไซเคิลเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญ
อืม
นะครับ แต่ว่าที่ เราทำแล้วเป็นประโยชน์ด้วยเนี่ยก็คือเราก็มีโปรแกรมที่จะให้ทางทีมงานแม่บ้านของเราเนี่ยช่วยรีไซเคิลของต่างๆนะครับ และการขายก็มี มีรายได้เข้ามา แล้วเราก็แบ่งรายได้บางส่วนนั้นนะให้กับทีมแม่บ้านอาจจะแตะได้ทั้ง E ทั้ง S นะครับ ส่วนอื่นๆก็เรื่องของ อี วี เราก็เป็น Community Mall เราก็ต้องการ support เครือข่ายการใช้รถ อี วี ให้มากขึ้นครับเพราะฉะนั้น
ติด อีวี Charge Charger
ทุกที่ทุกที่ใช่ครับ
ครับ
ก็มีครบทุกสาขา แต่ว่าที่ The Crystal ก็เป็นที่แรกๆละกัน
อืม ครับ
ครับก็มีโปรแกรมหลายส่วนในใน part ที่เป็นของตัว E ละกันนะครับ แล้วก็ตัว S เนี่ยก็จะคล้ายๆกันทุกที่ คือเรื่องของการทำ community engagement การทำกิจกรรมเพื่อสังคม ในย่านนั้นๆนะครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็จะมีบริบทมี character ที่แตกต่างกันไป เราก็พยายามจัดอีเวนต์ให้มันแตกต่างแล้วก็ตรงกลุ่มกับสิ่งที่แต่ละย่านแต่ละที่เขาต้องการ
ครับ ครับ
นะครับ รวมถึงเรื่องของการสนับสนุน เอส เอ็ม อี ด้วยที่ที่เราตั้งใจทำในทุกๆที่ของเรา
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกสักที่หนึ่งที่เป็นโมเดล ก็คือจะเลือกที่คริสตัลพาร์ค
ครับ ใช่ครับ
เรียบด่วนเอกมัยรามอินทรา
ที่เลียบด่วนครับก็ก็ทำมายาวสุดแล้วก็ทำมาครบเครื่องที่สุด
ครับ ครับ ฮะทีนี้ขออนุญาตถามเป็นสองคำถามในคำถามเดียว คือต้องยอมรับว่าการจะทำให้เราโดดเด่นกว่าคู่แข่ง ยิ่งภายใต้เงื่อนไขที่มีเรื่องของคำว่า sustainability เข้ามา แล้วกับปีที่ยากลำบากแบบปีนี้ ซึ่งน่าจะต่อเนื่องไปจนถึงปีที่ยากลำบากปีหน้าด้วยภาวะเศรษฐกิจโลก ตอนนี้ อัลไล รีท วางแผนไว้ยังไงครับ ให้ตัวเองมีจุดเด่นที่แตกต่างเออจากคู่แข่งจากกอง trust อสังหาที่ลงทุนแบบเรา
ครับผมผมคิดว่าของเราเองเราเราโฟกัสสองเรื่องหลักนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ experience การให้ประสบการณ์ที่มันแตกต่างจากการไปเดินในพื้นที่อื่นๆนะครับ
ครับ
เราลงทุนค่อนข้างเยอะกับการ CapEx ในการปรับปรุง renovate นะครับในการสร้างสิ่งใหม่ๆ ทั้งในเชิงของเนี่ยแหละครับพื้นที่สีเขียวให้กับผู้ที่มาใช้บริการ หรือการปรับลุคปรับโฉมของโครงการให้มันดูทันสมัย refresh ตลอดเวลานะครับก็ก็เป็นจุดหนึ่ง แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ให้ความสำคัญก็คือเราต้องมองคู่ค้าของเรา ซึ่งคู่ค้าหลักของเราคือผู้เช่านะเป็นคนที่จ่ายค่าเช่าให้เรา
อืม
มองเขาเป็น partner และช่วยให้เขาสร้างธุรกิจเขาให้มันยั่งยืน เพราะถ้าเขายั่งยืนเนี่ยเราเองในฐานะผู้ปล่อยเช่าเนี่ยเราก็ยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันนะครับในมุมธุรกิจ
ครับ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของ อี เอส จี ที่เป็น key หลักของเราอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือที่อธิบายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่อง E เรื่อง S เรื่อง G เนี่ยผมว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ nice to have ละแต่มันแต่มัน
ครับ
must have
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าทุกๆคนมี แต่ผมคิดว่าถ้าเรามีแล้วเราทำได้ดีเนี่ยมันก็จะช่วยเราในระยะยาว ลดความเสี่ยงมีโอกาสทำให้มันสร้างความน่าเชื่อถือ build trust มากขึ้นในในระยะยาวเหมือนกัน
ครับ แล้วนอกเหนือจาก Community Mall ที่ก็น่าจะแข่งกันดุเดือดฮะทาง อัลไล รีท มองว่าอยากจะลงทุนด้านไหนให้เติบโตขึ้นไหมครับ กับธุรกิจที่มันสามารถควบคู่ไปกับสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
ครับคือ business model เราเราเราลง community mall เป็นหลักนะครับ แต่เรามองตัวเองว่าเราลงในอสังหาเพื่อ community
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะตีโจทย์ให้กว้างขึ้นได้ มันไม่ได้เป็นแค่ community mall ละ แต่มันเป็นพื้นที่อื่น ๆ ที่เราไปสามารถสร้าง community สร้างสังคมได้ อาจจะเป็น community ทำงานนะครับ เรื่องของ co-working space ทำอย่างไรให้ทำงานแล้วมันรู้สึกเป็น Community ทำด้วยกันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในเรื่องของโรงแรมการท่องเที่ยว
ครับ
การสร้างการท่องเที่ยวแบบเน้น
อืม
Community มากขึ้นก็เป็นอีกอีก area หนึ่งแล้วกันที่เรามองว่ามันก็มีความน่าตื่นเต้นและให้เราก็อยากให้ความ
ครับ
อยากลงทุนตรงนี้มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า
ครับ
สิ่งที่เราอยากสร้างเนี่ยคือความเป็น community ใน area ต่างๆนะครับเริ่มต้นจาก
อืม
retail แต่ว่าอนาคตก็อาจจะเป็นในด้านอื่นๆด้วย
ครับลงทุนหรือว่าจัด พอร์ตค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ไม่น้อยครับ
ไม่แน่ <laughs> เกินสามสิบไหม
ก็ก็ก็ถือว่าพอสมควรครับก็ประมาณสามก็ก็ได้ครับประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่า
ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างต่ำ
ใช่ครับ
ครับคำถามสุดท้ายเหลือสองนาที ปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก นะครับภายใต้เงื่อนไขและกฎเกณฑ์โลกใหม่มากมายรวมถึงเรื่องของ sustainability ด้วยนะครับอะไรคือความท้าทายที่สุดในมุมมองของผู้บริหารอย่างคุณกวินสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และ มี solution เตรียมไว้หรือยัง
ครับโอ้คำถามนี้
ครับ
ครับผมคิดว่าก็ก็เป็น ก็เป็นช่วงปีสองปีที่ท้าทายนะครับแน่นอนผมคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจบ้านเราเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ผมคิดว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาที่เห็นทั้งภัยธรรมชาติ
ครับ อืม
ภัยต่างๆเนี่ยที่เราอาจจะสร้างเองด้วยเนี่ยก็เห็นว่าเรื่องของ sustainability เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับการวางแผนว่าเราจะวางแผนอย่างไรให้กับพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมีความเสถียรภาพมี resilience ที่ดีที่สุดในระยะยาวนะครับแล้วก็นั่นก็คือผ่านการ ให้ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้านะครับผ่านการเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคู่ค้าของเราในการช่วยให้เขาทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนที่อยู่ข้างชุมชน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ดีที่อยากให้เขามาสามารถใช้เวลาได้หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะอันนี้จะตอบในมุมเล็กหน่อยนะครับที่ที่เกี่ยวกับเรานะครับแต่ก็มองว่า
ครับ ครับ
ถึงแม้ อาจจะเป็นช่วงที่ท้าทายหน่อยในในเชิงเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าในเชิง sustainability เนี่ยมองว่าเป็นโอกาสมากๆเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงเวลาที่มีความท้าทายและมีความไม่แน่นอนเยอะ
ครับ
เพื่อจะสร้างจุดที่แตกต่างแล้วก็สร้างเหมือนคุณค่าที่เพิ่มขึ้นให้ให้กับลูกค้าให้กับนักลงทุนของเราได้นะครับ
ครับฮะผมให้ยี่สิบวิสุดท้ายไหนๆก็ให้เกียรติกับงานของเรา ให้คุณกวินขายของแบบไม่ต้องเขินอ่าเชิญชวนถ้าใครอยากมาลงทุนกับ อัลไล รีท ทำไมถึงควรมาลงทุนกับคุณครับ
ได้ครับก็ถ้าใครนึกถึง กอง Trust นะครับใครต้องการลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอในระยะยาวมีความป้องกันความเสี่ยงจากการ diversify แล้วก็เรื่อง sustainability ด้วยนะครับก็อย่าลืมอะไรนะครับขอขอเป็นหนึ่ง
มีการันตียิวไหมมีไหม
ฝากไว้ ก็อาจจะไม่ได้การันตีนะครับแต่ก็
ครับ
yield ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตอน
โอ้โห
เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้ครับ
ไม่น้อยเลยฮะ ครับ แต่คำแนะนำของผมก็คือพยายามไปเดิน Community Mall ของ Ally ดูก่อน ไปตรวจสอบว่าที่คุณกวินพูดจริงไหม พื้นที่สีเขียวมีครบไหม มีการบริหารจัดการพลังงานดีแบบนั้นไหม เพราะคุณโปร่งใสนี่ ถูกไหม
อ๋อแน่นอนครับ
ครับ และค่อยตัดสินใจลงทุนกับ อัลไล รีท วันนี้ขอบคุณคุณกวินมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ